สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาว Duangjai Wongpan อยู่ชั้นปวช 3/2 การบัญชี เลขที่ 8 วันนี้ดิฉันจะมานำเสนอการบันทึกรายการวัตถุดิบในรายวิชาการบัญชีต้นทุนเบื้องต้น เดี๋ยวเรามารับชมรับตัวอย่างการบันทึกรายการวัตถุดิบได้เลยนะคะ โจทย์ตัวอย่างที่ 2 กิจการอุตสาหกรรมแห่งหนึ่งมีวัตถุดิบคงเหลือยกมาเมื่อวันที่ 1 มีนาคม 2557 เป็นเงิน 3,500 บาท มีรายการทั้งหมด 5 รายการ รายการแรกวันที่ 1 มีนาคม ซื้อวัตถุดิบเป็นเงินเชื่อ 50,000 บาท ภาษีมูลค่าเพิ่ม 7% บันทึกในสมุดรายวันทั่วไปตามวิธี Perpetual วันที่ 1 ด้านเดบิต วัตถุดิบ 50,000 บาท ภาษีซื้อ 3,500 บาท นำด้านเดบิตมาบวกกันจะได้ด้านเครดิต เป็นเจ้าหนี้การค้า 53,500 บาท บันทึกรายละเอียดว่าซื้อวัตถุดิบเป็นเงินเชื่อ รายการที่ 2 วันที่ 2 จ่ายค่าขนส่งวัตถุดิบเข้า 1,000 บาท บันทึกในสมุดรายวัน วันที่ 2 ด้านเดบิตวัตถุดิบ 1,000 บาท ด้านเครดิตเงินสด 1,000 บาท บันทึกรายละเอียดว่ากิจการจ่ายค่าขนส่งเข้า รายการที่ 3 วันที่ 5 ส่งคืนวัตถุดิบ 2,000 บาท ภาษีมูลค่าเพิ่ม 7% บันทึกในสมุดรายวันว่าวันที่ 5 ด้านเดบิตเจ้าหนี้การค้า 2,140 บาท ด้านเครดิต วัตถุดิบ 2,000 บาท ภาษีซื้อ 140 บาท บันทึกรายละเอียด ส่งคืนวัตถุดิบที่ชำรุด รายการที่ 4 นะคะ วันที่ 10 เบิกวัตถุดิบไปใช้ 30,000 บาท บันทึกในสมุดรายวัน วันที่ 10 ด้านเดบิต งานระหว่างทำ 30,000 บาท ด้านเครดิต วัตถุดิบ 30,000 บาท บันทึกรายละเอียดว่าเบิกวัตถุดิบไปใช้ในการผลิต รายการสุดท้ายนะคะ วันที่ 18 จ่ายชำระหนี้ค่าวัตถุดิบ ได้ส่วนลด 2% บันทึกในสมุดรายวัน วันที่ 18 นะคะ ด้านเดบิต เจ้าหนี้การค้า 51,360 บาท ด้านเครดิต เงินสด 50,400 บาท ส่วนลดรับจะมีการวิธีการคำนวณนะคะ 50,000 ลบ 2,000 คูณ 2% ก็จะได้ 960 บาทนะคะ บันทึกรายละเอียด จ่ายชำระหนี้และได้รับส่วนลด 2% นะคะ ตัวอย่างการบันทึกบัญชีในสมุดรายวันทั่วไปตามวิธี Perpetual ก็มีเท่านี้นะคะ สำหรับวันนี้ดิฉันขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีนะคะ